I got supplies. I got supplies.
I got supplies. I got supplies.
Thank you. Thank you.
โอเคเบอร์หนึ่งเขาเอ้ยเบอร์สองเขาไม่เอาเหรอ
เบอร์สองเขาไม่ต้องใช้หรอกระดับนี้
ลีลา
เขาเทพ เทพ
พี่เชิญก็ไม่การเชิญทำไมพี่ลี่ไม่มาอ่ะพี่ไม่เห็นไงพอพี่เชิญก็ไม่มาน่ะน้ำลีลา
ว่าเราไม่ใช่ เมียเขา
I got supplies.
อืมลีลาป๊าดไข่ฟาร์มเกลี้ยงเลยเบอร์สองหรือเปล่าเนี่ยตามหลังเขามาติดติดทำเคสได้ของครบยันยัง
ยังอีกนานเพิ่งเริ่มเอง
ได้อยู่แล้วระดับนี้ Professional
รอเออ
รอพี่
รอพี่ลี่เติม อาร์ พี
แป๊บนึงจะเติมแบบแป๊บนึงยิงพี่
แง่แย่งเราเกี่ยวเอาคูณสี่ป่ะ
I got supplies.
ไหนดีไหนเบอร์สองไม่นี่ปฏิเสธแบบ
ยิง
ขาดเยื่อตัดใยอ่ะ
ยิงมาก
ไม่ ไม่ ใช่สิฉันไม่ได้ขึ้นต้นด้วยออ่างเลยลงท้ายด้วยงองูนี่
ฉันไม่ได้อยู่พระรามสามนี่
ใช่ฉันไม่ได้ขึ้นต้นด้วยออ่างลงท้ายด้วยงองู
ฉันไม่ได้อยู่บาง อะไรนะ บางแค
อืม
ฉันอยู่บางเขน
ใช่ฉันอยู่บางเวลา
นู่นมีรถ
Enemies ahead!
ระวังนะพี่ลี่
ไม่น่าจะรอดอ๋อถึง อืมดูนั่น อ๋ออยู่ตรง วะ โอ้ยยุงกัดข่อย